สวัสดีครับก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับชมเกมจำลองแมตช์การแข่งขันครับในส่วนของศึกฟุตบอลลาลีกาสเปนครับ คู่ระหว่างเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบียาร์เรอัลครับวันนี้ก็ผมแอดมิน Plern Zone ครับทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยายในวันนี้ครับสำหรับคู่นี้ก็ เตะจริงกันวันอาทิตย์นะครับที่ห้าตุลาคมนะครับเวลา สองนาฬิกาครับหรือตีสองตามเวลาบ้านเราครับ ในส่วนของตารางคะแนนลาลีกาสเปนตอนนี้ครับทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับแข่งเจ็ดนัดมีสิบแปดคะแนนอยู่ที่สองครับ บียาร์เรอัลครับแข่งเจ็ดนัดมีสิบหกคะแนนอยู่อันดับที่สามครับก็ถือว่าปีนี้ บียาร์เรอัลเนี่ยก็เบียดขึ้นมาเป็น กลุ่มทีมนำนะครับถือว่าออกสตาร์ทได้ดีสถิติการเจอกันนะครับของทั้งสองทีมครับแบบ head to head ห้าเกมหลังสุดเนี่ยเป็นเรอัลมาดริดชนะสามครับ บียาร์เรอัลชนะหนึ่งแล้วก็เสมอกันหนึ่งเกม โดยเกมล่าสุดครับเป็นเรอัลมาดริดชนะบียาร์เรอัลไปสองต่อหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดู line up ของทั้งสองทีมกันครับ ทางฝั่งของเรอัลมาดริดมาในแผน สี่ สาม สาม ครับหน้าเป้าเป็น เอ็มบัปเป้ครับซ้ายเป็นวินิซิอุสขวาเป็นโรดิโก้ตัวรุกเป็น กูแลครับตรงกลางมาเชมานี่ครับกับบาเบเด้ สามตู้เป็นทีโบกูตัวครับทั้งฝั่งของบียาร์เรอัลครับมาในแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับหน้าเป้าเป็นเจรัดโมเรโนครับซ้ายเลเวสขวาเปเป้ครับตรงกลางมีเดนิสโซเรสกับเดลี่ปาเลโก้ครับ ก็ถ้าชนะเกมนี้ก็เรอัลมาดริดก็จะขึ้นนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวครับ บาร์เซโลนาเนี่ยมีสิบเก้าคะแนนนะครับตามมันแค่หนึ่งคะแนนนั่นเองครับ อย่างแรกเริ่มครับเป็นทางฝั่งของเรอัลมาดริดครับบุกจากซ้ายไปขวา ชุดสีขาวครับทางฝั่งของทีมเยือนบาร์เซโลนามาในชุดสีเหลือง
Well, Peter, I see Danny Trejo as an underrated, even unappreciated player in the
บอลอยู่ ที่คาบาคาวครับ ให้มาโรดิโก้ แหมโยนมาลูกนี้ ครับเป็นเตะมุมแรกของ
shadow of some of his more illustrious
เรอัล มาดริดครับ นาทีแรกเองครับ
compatriots. But I think he's a, a player with lots and lots to offer, an excellent passer,
บาเบ เด้ครับจะเปิดเข้ามา เล่นสั้นกับวินิซิอุสจูเนียร์ครับ วินิซิอุส
provider. He'll be the one offering at
หา ช่องกูแลครับสัดลูกนี้โอ้โหฉลับครับ ก็ถือว่าฟอร์มดีครับ
The old
กูแล
indecision is fate.
มิดฟิลด์จากตุรกีครับ ก็ช่วงที่จูดเบลลิงแฮมเจ็บครับ ทางฝั่งกูแลก็ ลงเล่นเป็นตัวจริงก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับ บาเบเด้ครับจะเปิดเข้ามา บาเบเด้จะโยนมาลูกนี้แล้วชกทิ้งไปเลยครับ ชมานี่ครับมาที่โรดิโก้โดนชนนิดนึงครับแล้วเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ เป็นมาดริดได้ทุ่มครับ ชมานี่ครับให้มาที่กูแลบาเบเด้ สายฟรานกาเซียครับฟรานกาเซียหยอดมาลูกนี้ลึกเข้ามือของเดโก้คอนเด้ครับ บาเบเด้หม่งมา มาดริดยังเก็บบอลได้ครับกูแล ขึ้นมา ชอมานี่ เอ็มปาเป้ครับ กูแล กูแลหาช่องอยู่ครับจังหวะนี้บาเบเด้ ไหลมากูแล กูแลโอ้โหโดนเบียดแย่งไปอ้าวเป็นฟรีคิกโอ้โหแล้ว ระยะค่อนข้างใกล้ครับ เป็นปาเลโก้ครับไปฟาวใส่กูแลตรงนี้ครับ เดี๋ยวมาดูฟรีคิกลูกนี้ครับ ค่อนข้างใกล้ครับอย่างที่บอกไป โอ้เท้าขวาของเอ็มบัปเป้ด้วยครับ เอ็มบัปเป้ยิงเองนะครับ จังหวะนี้แล้วสัตว์ลูกนี้โอ้โหชนเสาครับ แม่ไม่ได้ครับเปเรซ่าเตะทิ้งไปเลยครับ
No messing about, just
ยังเป็นบอลของมาดริดครับ ออกมาทางซ้ายฟรานกาเซีย กูแลไปอัดเข้าไปลูกนี้ครับไม่ฟาวครับฟรานกาเซียให้มากูแล กาเซียหยอดมาลูกนี้ลาบูอุ้ยกูแลยิงลูกนี้ครับแม่เข้ามือของดิโก้คอนเด้
Tested the keeper.
โอ้สิบนาทีผ่านไปก็เป็น
Absolutely
เรอัลมาดริดบุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับ
ultra sharp.
โอกาสยิง สามถึงสี่ ครั้งนะครับสำหรับมาดริดแล้วมาอีกแล้วครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ยิงลูกนี้โอ้โหข้ามคานไปครับ มา คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับ
Mbappe certainly caught it well enough, but there's never room for any trouble.
โมเรโน่ครับหม่งมาที่ดานิเอลปาเลโก้ครับ
It's Denis Suarez.
เดนิสโซเรส ปาเลโก้โอ้โหโดนแย่งสามขึ้นหลังมาซิโบกุตัว กุตัวออกมาที่มิลิเตา
Seem ready to just bide their time for the moment.
ปาไปได้ออกทางซ้ายมาครับโชมานี่
Patience seems to be the operative word.
วินิซิอุสจูเนียร์ครับ กูแลจ่ายจังหวะเดียวเอ็มปัปเป้โอ้โหจังหวะโดนชนครับ เสร็จแล้วครับของ ฝั่ง บีเอลเป็นเอริกไบยี่นะครับ เดสฟอยครับ โซเลส อ้าวโดนแย่งตรงกลางสนามครับแล้วเอ็มปัปเป้โอ้โหลึกเกิน
The save from up here.
แล้วบูบิยอครับเตะมาที่ฟลอยนิโคลัสเปเป้ ยกมา
Hit long, direct,
โอ้ลึกเกินครับเข้าทางเมริเตาครับ
timely intervention.
อ้าวจ่ายเสียครับ
Now it's Gerard Moreno. Bit of
ดินเฮาเซน
but nothing doing.
วินิซิอุสครับคืนมา ดานิเอลคาบาคาว คาบาคาวกับทันทีมครับจังหวะนี้อุ้ยโดนเตะลูกนี้ครับฟาวเลยครับ แล้วโดนจนได้ครับโอ้โหฟาวหลายจังหวะครับ หลายครั้งแล้วครับดานิเอลปาเลโก้ครับโดนจนได้ครับ ก่อนหน้านี้ก็ฟาวไปครั้งหนึ่งครับ ฟรีคิกหน้ากรอบลูกนี้ก็โดนอีกหนึ่งจังหวะ ผู้ตัดสินก็ ให้ใบเหลืองเลยครับ ก็เตือนมาแล้วนะครับหลายจังหวะบาเบเด้เปิดมา เอาเส้น แล้วยังเป็นบอลของมาดริดครับกาเซีย ให้มาที่เฮาเซนครับเฮาเซนออกทางซ้ายมากาเซีย
Fran Garcia
ฟรานกาเซียล็อกโอ้โหจังหวะสุดท้ายโดนแย่งไป
trying to get inside here.
แล้วเป็นเฮาเซน เฮาเซนล็อกสวยโอ้โหจังหวะนี้ครับมาที่กูแล คาบาคาวยกมากูแลโขกโอ้โหโชมานี่ ออกมาทางซ้ายฟรานกาเซียหยอดมาไม่ได้ครับ
Albiol
ยังเป็นบอลของเบียเรียลแต่เอ้าสกัดไม่ดีครับแหมก็ยังดีครับ ที่เตะไปโดยมินิซิอุสครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับเดียโก้ไหลขึ้นมา แดนนี่ปาเลโก้ครับ ออกใส่ก้อยมาถึงด้วยครับ
Parejo takes the long option.
นิโคลัสเปเป้ นิโคลัสเปเป้ล็อกจ่ายมา เดนิสซัวเรสยิงติดบล็อกครับแม่เอ้า จังหวะสุดท้ายครับ ติโบกูตัวเตะขึ้นหน้ามา
Defence and the willingness to put his body on the line.
ฟอย มาที่เปเป้
Impressive.
คืนหลังมาที่ฟอยครับ เปเป้
Tchouameni battles to win it back.
จังหวะนี้โซมานี่นี่ตัดเกมได้ดีนะครับลงมาช่วยเกมรับได้ค่อนข้างไว เอาเส้น โซมานี่ ฟานกาเซีย
Garcia.
ฟานกาเซีย ยังไม่จ่ายมาที่กูแล ไหลมาที่วินิซิอุสจูเนียยิงจังหวะนี้ครับแหมเข้ามือของเดียโก้ แล้วออกบอลเร็วครับ มาให้เมเลโน อีกอบาเลสครับให้มา
Pedraza.
เปดาซ่า
Denis Suarez.
เดนิสโซเลส แหมจะไหลมาทางซ้ายนี่จังหวะสุดท้ายบาเบเด้ไปแย่งมาได้แล้วฟาวด้วยครับโอ้โห เป็นฟรีคิกของเบียร์แล้วครับ จังหวะเดนิสโซเลสจะ ลำเลียงบอลขึ้นไปครับ โดนชมนี่ไปฟาวครับจังหวะนี้ เป็นฟรีคิกของ เบียร์เรอัลครับนาทีสามสิบเอ็ด เดนิปาเลโคครับโยนขึ้นมา เอาจังหวะนี้ครับเดนิสโซเลส โซเลสได้บอลก่อนแล้วเปิดเข้ามา เมเตาโขกทิ้งไปเลยครับ
Last-ditch defending, but that'll do.
โรดิโก้ บาเบเด้มาที่เอ็มปาเป้
Mbappe.
โอ้ไปไม่ได้เหมือนกันครับ ดีเทาเซน ให้มาทางขวาครับแดเนียลคาบาคาว คาบาคาวขึ้นมา
Valverde.
มาที่กูแลครับโอ้ยจังหวะสุดท้ายโดนชนแล้วได้ด้วยครับมาดริด ฟรีคิกของเรอัลมาดริดครับ จังหวะกูแลโดนทำฟาวล์นี่ครับโอ้โหชนล่วงเลยครับ คือมีทั้งลำตัวทั้งแขนครับ เข้ามาลูกนี้ก็ฟาวล์ไปครับ ฟรีคิกของเรอัลมาดริดครับ บาเบเด้ไต่ขึ้นมา มาที่เอ็มปาเป้สัตว์ลูกนี้โอ้โหเข้ามือของเดียโก้
Good effort, he got plenty on that.
ก็ยังไม่ได้ประตูครับสำหรับมาดริด
Very little backward
นิโคลัสเปเป้คืนหลังมา
was coming.
เอริกบายี่ เปเป้ได้บอลครับแล้วโยนยาวขึ้นมา
Forward.
ติดมิลิเตาครับให้มาบาเบเด้ เสร็จเกมขึ้นมาใหม่ครับมาดริดครับกูแล มาที่เอ็มปาเป้วีนิซิอุสครับวีนิซิอุสโดนแย่งสองเรียบร้อย แต่มาดริดมีซ้อนครับมาช่วยกันได้ เสร็จเกมมาใหม่เลยครับเบียร์แล้วอ้าวแล้วครับจังหวะนี้ครับเจราร์ดโมเรโนออกขวามาครับเดนิสซัวเรสโอ้โหจ่ายจังหวะสุดท้ายครับโอ้โหไปติดเฮาเซนครับ เป็นเตะมุมของเบียร์แล้วครับ เล่นสั้นๆครับมาที่ฟอย ฟอยมาที่เปดาซ่า เปดาซ่าหาช่องแล้วเดนิสโซเลสคืนมา เปดาซ่า แล้วทางซ้ายว่างครับ อาวาเลสอีกอร์วาเลส อาวาเลสเจอกับชูมานี่โอ้โหวันนี้ลงมาเล่นเกมรับดีมากครับชูมานี่ ตัดเกมได้หลายจังหวะเลยครับ
It is good to see someone running at the defence like that.
สามนาทีครับครึ่งแรก เอาเส้น ยังศูนย์ต่อศูนย์ครับ ฟานกาเซีย ให้มาทางที่คาบาคาว คาบาคาวไหลมาโรดิโก
And here's Rodrigo.
คาบาคาว
Oh, sweet feet.
ไหลมาโรดิโก กูแลสัตว์ลูกนี้ครับแหมติดบล็อกครับ แล้วผู้ตัดสิน ว่าไงครับจังหวะนี้ฟลอย แล้วจบครึ่งแรกครับด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ครับ ก็ยังทำประตูกันไม่ได้ครับ สำหรับคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ครับ เรอัลมาดริดศูนย์ครับบียาร์เรอัลศูนย์ นี่ครับสถิติครึ่งแรกครับเป็นมาดริดทำเกมได้ดีกว่าครับครองบอล หกสิบต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอกาสยิงเจ็ดครั้งนะครับเข้ากรอบห้าครับส่วนบียาร์เรอัลยิงหนึ่งเข้ากรอบหนึ่งครับ มารับชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับอีกสี่สิบห้านาที
Chances will come provided they can keep producing.
เกมครึ่งหลังเริ่มครับเป็นทางฝั่งของบียาร์เรอัลชุดสีเหลืองครับเขี่ยลูกเริ่มกันก่อนครับแล้วทำการเปลี่ยนตัวเลยครับเอาอเล็กซ์เบน่าลงมาแทนอิกอร์วาเลสครับ ก็เติมเกมลุกทางกลับซ้ายครับของบียาร์เรอัลมาแล้วครับอเล็กซ์เบน่าครับอู่จังหวะนี้โดนบาเบเด้แย่ง แอเดอร์เมลิเตาคืนมาเอาเส้น เอาเส้นให้มาที่กาเซียโซเมนี่ แล้วไหลมาเบาเกินครับเป็นอเล็กซ์เบน่าตัดเกมได้ครับเจอกับบาเบเด้คืนหลังมา แดนนี่ปาเลโก้ครับออกซ้ายมาเปดาซ่าโอ้โหแล้วเปดาซ่าช้าเกิน จังหวะนี้เป็นคาบาคาวแย่งได้ ตั้งเกมกันมาใหม่ครับมาดริด จากโชมานี่ เฮาเซน เฮาเซนยกมาทางซ้ายที่ฟรานกาเซียโอ้โหจังหวะนี้เป็นเบยี่ถึงก่อน เบยี่ครับมาที่ มาที่ฟลอย
Tries to get it forward quickly.
ทางซ้ายครับ บาเบเด้
Rodrigo
โรดิโก บูแลครับ
gets wrestled off the ball. Pepe.
บูแลน่าจะเสียตรงที่ร่างกายตัวเล็กไปหน่อยครับจังหวะเบียดจังหวะกระแทกนี้ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เลสแบน่า ดานี่ปาเลโก้ครับให้มาทางขวาเดนิสซัวเลสโอ้โหจะยิงแล้วครับ จังหวะสุดท้ายเป็นนิโคลัสเปเป้สัตว์ลูกนี้โอ้โห ติดบล็อกที่โบกูตัวครับไม่ได้ครับ เรอัลมาดริด แล้วเปลี่ยนตัวครับเอาโชเมนี่ออกครับส่งอาราบ้าลงมา มีเตาโขกทิ้งไป
Tries to
เป็นบอลทุ่มครับ บอลทุ่มของเบลเดนิเอลปาเรโคครับเฟรดาซ่า
Receives
เอ็กซ์แบนาโยนลึกเกินโอ้โหเข้ามือเลยครับไม่มีปัดเลยฮะ ทีโบกูตัว แล้วควางบอลเร็วครับ อาราบ้า เอาเส้น มิลิเตา
Absolutely nothing to report here, goals-wise.
อ้าวหม่งมาลูกนี้เปรดาซ่า โอ้แล้วเบียร์แล้วในครึ่งหลังนี่ แก้เกมมาดีนะครับครองบอลได้เยอะกว่าแล้วเป็นโอ้โหจังหวะสุดท้ายก็บอลออกหลังไปครับ ไปรู้ตั้งแต่จากประตูของ นี่ครับโอ้โหแล้วเปลี่ยนตัวเลยครับ กูแลโดนเปลี่ยนตัวออกครับส่งจูดเบลลิงแฮมลงมา ก็ทำได้ไม่ดีพอครึ่งแรก ตลอดหกสิบนาทีที่ผ่านมาด้วยครับ เลี้ยงไม่ผ่านเลยครับสำหรับกูแล โดน ทางฝั่งของเบลสกัดไว้ได้หมดเลย เดี๋ยวนี้ปาเลโคครับ เปดาซ่าให้มา อาราบ้าครับ
Very well to
เบลลิงแฮม โรดริโก มาแล้วครับวินิซิอุสจูเนียร์ออกทางซ้ายมากลาเซีย
Fran Garcia not easily shrugged off the ball.
อาราบ้า บาเบเด้ ไหลมาเอ็มปาเป้สัตว์ลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งต่อศูนย์ครับโอ้โห คีเดนเอ็มปาเป้ครับ แม่
We've all been yearning for.
เก้านัดสิบสี่ประตูครับ ฤดูกาลนี้ทุกรายการครับของ เอ็มปาเป้ครับ ล่าสุดก็เพิ่งทำแฮตทริกได้ครับใน ยู ซี แอล โอ้โห ดูครับ หาจังหวะยิงจนได้ครับสำหรับเอ็มปาเป้ ครึ่งแรกมีโอกาสยิงไปสองครั้งเองนะครับแต่ว่ายิงไม่เข้า ครึ่งหลังนี่โอกาสยิงครั้งแรกเลยครับแล้วก็เป็นประตูครับ โอ้สิบสี่ประตูของเอ็มปาเป้ครับ เพิ่งเล่นไปแค่เข้าเก้าเกมนั่นเองครับทุกรายการ ทั้งบอลถ้วยบอลลีกบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ โอ้โห นะครับเจ้าบ้านออกนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากเอ็มบัปเป้ครับ
This was coming. Still,
เอริกบายี่
a bit of time.
ให้มาที่ทางขวาฟลอยครับ ไหลมาเปเป้ฟลอย เอาสุดท้ายครับก็จับบอลยาวไปหน่อย
Are able now to make their substitution. It's been on the
กาโมซาน่าลงมาแทนเดนิสโซเรสครับ
Well, you have to feel a little
ซันติกาโมซาน่า
off here. I think he's been made the scapegoat.
มิดฟิลด์ตัวกลางครับ
I guess something had to be done.
Suppose it did need a little change.
ขึ้นมาเล่นตำแหน่งตัวรุกนิดนึงครับ คาร์บาซาน่าให้มาที่ฟลอย ฟลอย
Lovely bit of skill.
วนมาลูกนี้แล้วฟลอยโยนเข้ามามีมิลิเตาโขกทิ้งเบลลิงแฮม
Ball's been cleared.
ให้มาคาบาคาว
That's what has to be done now.
เจ็ดสิบนาทีผ่านไปครับ หนึ่งต่อศูนย์
It's just about the sum of it, isn't it, Jim?
เฮาเซน
Spot on.
อาราบ้า กราเซีย สวยครับจังหวะนี้วินิซิอุส โรดิโก้แล้วทางขวาว่างแล้วครับแดเนียลคาบาคาวโยนมาโรดิโก้โอ้โหได้โขกด้วย
Here's Rodrigo.
แต่ไปติดลูกนี้แล้วเป็นลูกทุ่มครับ ของ
That's a throw.
เรอัลมาดริดครับ ฟานกาเซียที่บอลทุ่มมาวินิซิอุส
Vinicius Junior.
วินิซิอุสมาที่เอ็มปาเป้ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสองต่อศูนย์ครับโอ้โห อีกหนึ่งประตูของคีเลียนเอ็มปาเป้ครับโอ้โห ยังไม่พ้นสิบเกมเลยครับโอ้โหยิงไปแล้วสิบห้าประตูครับ
Just allowed him to put the ball exactly where he wanted it.
ฤดูกาลนั้นร้อนแรงจริงครับของคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับ ไม่ต้องปรับตัวเยอะครับ โอ้ยิงแบบไม่หยุดเลยครับ ยิงได้เกือบทุกนัดนะครับสำหรับ คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับ โอ้โห สองต่อศูนย์ครับมาดริดขึ้นนำ บียาร์เรอัลครับ จากเอ็มบัปเป้ครับสองประตูเลย
Things starting to look very comfortable.
แล้วเหลือเวลาอีกประมาณสิบห้านาทีครับ
No surprise to the opposition
ก็ลุ้นแฮตทริกครับสำหรับเอ็มบัปเป้
fully Not sure they can gather themselves.
นิโคลัสเปเป้ครับ เปเป้หาช่องครับแหมไปไม่ได้เลยครับ เจราร์ดโมเรโน
Moreno.
เลสเปน่าโอ้โหจังหวะสุดท้ายก็โดนคาบาคาวแย่งได้
Being picked up
แล้วเป็นเวนิซิอุสครับคืนมา
Stealth has been compromised because of his goal.
เอาเส้นออกทางซ้ายมากาเซีย
Here looks as if it could get a little
กาเซีย ไหลมา เริ่มต้นกันใหม่เลยครับ กูตัว ก็ไม่รีบครับสำหรับมาดริดสกอร์นำอยู่สองต่อศูนย์ ฟรานกาเซีย
Garcia.
ขึ้นมาเฮาเซน วาเปเด
Valverde out to the right.
โยนยาวมาแล้วแม่นด้วยครับคาบาคาวโรดิโก้ล็อก จังหวะสุดท้ายแล้วเป็น
Or out.
ลูกฟาวด้วยครับจังหวะนี้โอ้โหแล้ว
Free kick just outside the box.
เจ้าตัวยังไงครับดานิเอลปาเลโคโดนใบเหลืองไปแล้วนะครับ
You have to understand
โอ้โหสิ่งนี้เดินมาหาเลย
the clear opportunity.
โอ้โหเกือบเหลือสิบคนนะครับจังหวะนี้ของปาเลโคครับ แล้วเป็นฟรีคิกระยะอันตรายอีกแล้วครับ ก็ยิงก็ได้จ่ายก็ได้นะครับจังหวะนี้ ของมาดริดนะครับ แล้วคนที่อยู่ที่บอลเนี่ยเป็นเอ็มบัปเป้นะครับ แล้วยิงโอ้โหเปิดครับจังหวะนี้เอาแล้วเป็นโรดิโก้ยิงโอ้โหไม่ได้
Fine tackle.
เดี๋ยวนี้ปาเลโก้ครับสิบนาทีสุดท้าย ให้มาทางขวาครับมาที่ฟลอย
Leading by two and the finishing line in sight.
ฟลอยยก มา เอสเปน่าครับออกมา เปดาซ่า ให้มาที่ดานิเอลปาเลโค ยอกสวยครับแล้วโยนมาเปเป้ไม่ได้ครับ
And it's hoisted clear.
อาราบ้าถึงบอลก่อน
Mendy.
ปาเบเด้ครับห้าที่สุดท้ายครับ มาดริดนำอยู่ สองศูนย์
Bellingham.
เบลลิงแฮมทางขวาว่างๆครับคาปาคาว ดานิเอลคาปาคาวคาปาคาวหาช่องครับแล้วเปิดติดลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของเรอัลมาดริดครับ
Gone for a throw-in.
โอ้แล้วเปลี่ยนตัวเลยครับเปราซ่าออกครับ แล้วก็ฟลอยก็ออกครับ
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he? And it's it's good to see that the crowd appreciate his efforts because he has put in a real
เโก้ฟูร์เมียลงมาครับ โรดิโก้ โรดิโก้หาช่องจังหวะนี้ไปเองแล้วหยอดเข้ามาโอ้โหเปิดออกไปเองครับ
Too much with that.
เป็นลูกตั้งเตะจากประตูครับของบีเอล เดโก้คอนเด้ครับมาที่อาบิออ ให้มาที่กุเย่ครับ ทางซ้ายเซกี้คาโดนา เอสเปนาครับ ออกทางซ้ายมาครับเซกี้คาโดนา
The defender
คาโดนาโยนมาติดบล็อกลูกนี้ทันหรือเปล่าไม่ทันครับเป็นเตะมุมของเบยาเรียลครับ เตะมุมครั้งที่สอง ดานิเอลพาเลโคครับ เป็นสั้นๆกับคาโดนา เซกี้คาโดนา
Looking for a decent
คาโดนาหาช่องอเล็กซ์เบนาสัตว์ลูกนี้โอ้โหเบาเกินครับ เข้ามือทีโบกูตัวแบบรับสบายเลยครับ
More than that.
ทดสามนาทีก็ผ่านไปแล้วหนึ่งนาที มาดริดนำอยู่ สองศูนย์
Official showing there will be three minutes of added time.
ให้มา เอาเส้น เมนดี้ครับ ไปต่อครับจังหวะนี้เมนดี้ ไหลมาคีเลียนเอปาเป้แฮตทริกอุ้ยแล้วโดนเสียบลูกนี้ครับโอ้โหแล้วผู้ตัดสิน ไม่ว่าอะไรด้วยแล้วเป่าจบเกมไปเลยครับ มาดริดก็เปิดบ้านชนะเบียร์แล้วไป สองศูนย์ ครับได้ประตูจากเอ็มบัปเป้นาที หกสิบเจ็ด แล้วก็ นาที เจ็ดสิบสี่ นะครับคว้าแมนออฟเดอะแมตช์ไปครองครับ อย่างเอกฉันท์ครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติท้ายเกมกันครับของทั้งสองทีมเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านครับ
As predictable.
เรอัลมาดริดครับยิงเก้าเข้ากรอบเจ็ดครับเป็นสองประตูส่วนเบียร์ยิงสามเข้ากรอบสามครับก็จบเกมเป็นชนะของเรอัลมาดริดครับเอ็มบัปเป้ครับเรตติ้ง เก้าจุดสี่ คว้าแมนออฟเดอะแมตช์ไปครองครับก่อนจากกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่มาโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ